ไหนส่งอะไรมา เออเมื่อสักครู่ค้างอะไรอยู่น้องไร เออผมอยากได้เรื่องนี้สักนิดหนึ่งอ่ะวันสองวันแล้วล่ะแต่อยากจะนำเสนอ เออเมื่อวานนี้สิเพจโรงพยาบาลนครพิงค์ คือมันต้องเมาขนาดไหนน้องไบร์ท
ค่ะ
สามารถจะดื่มเบียร์ซึ่งมีฝาเบียร์อยู่
อ๋อ
แล้วมันเกินลงไปติดอยู่ใน
ใช่
เอาแต่ก็ต้องเตือนกัน พี่เพียงแต่สงสัยว่ามันต้องเมาขนาดไหน
ไปไหนแล้วของไบร์ท
ปากที่ต้องใหญ่
เออ
เออ
แล้วตอนที่ผ่านคอลงไปอะค่ะ
คือมันยังไงอ่ะ
อ่ะ ของไบร์ทหายไปแล้ว ขอยืมของพี่ยุทธนะคะ เพจโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่เผยแพร่ภาพนี้เป็นอุทาหรณ์ค่ะ บอกเนี่ยสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เกือบจะพรากชีวิตไป เป็นภาพเอ็กซเรย์ลำคอผู้ป่วยคนหนึ่งเป็นผู้ชาย
เออ เออ
สิ่งแปลกปลอมเข้าไปติดอยู่ที่หลอดลม สิ่งนั้นคืออะไร คือต้องส่องกล้องนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เอาเครื่องมือไปคีบออกมา
ฝาเบียร์
ฝาเบียร์
ซึ่งมีความคมนะ
ใช่ ได้รับการช่วยเหลือจนปลอดภัยนะคะ แล้วก็โพสต์ข้อความเลยบอกว่านี่เป็นอุทาหรณ์เผลอกลืนฝาเบียร์ แล้วเข้าไปติดอยู่ในหลอดอาหาร
อาสืบสาวเราเรื่องเป็นยังไงขออนุญาตโรงพยาบาลนะ
โอ้ ย ชายคนนี้อายุ สี่สิบ ปีให้ประวัติว่าตอนที่ทานอาหารสังสรรค์ปีใหม่ ใส่ฝาขวดเบียร์ลงไปในแก้วเบียร์ เพื่อจะได้เป็นสัญลักษณ์ว่าแก้วนี้ของผม คนอื่นจะได้ไม่มากิน
แล้ว
หลังจากนั้นเผลอดื่มเบียร์ดื่มจนหมดแก้วแล้วก็กลืนฝาขวดเบียร์ลงไปด้วย โอ้โห เคราะห์ดีจริงๆ ไม่ถึงกับชีวิตนะคะ
มันลงไปได้ยังไง
มันติดอยู่ตรงหลอดอาหารนะคะ ใบว่ามันตอนที่กรึบอะค่ะ กรึบ ลงไปเลย
ไม่ อย่าไปลองนะ
ไม่ได้ อันตรายมาก
คือ มันลงไปยากนะ
แล้วมันคมด้วยนะคะ มันคมด้วยนะ
ฮะ ท่านผู้ชม ลงไปยังไง ขวด ออกมาใช่ไหมมันจะมีช่วงโล่ง
ค่ะ ค่ะ จังหวะกรึบนั่นแหละ
มันต้องปึ๊ดเดียวตรงนั้นเลยนะ นี่เคราะห์ดีมากเลย
ปลอดภัย คือใส่ไว้เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ เพราะเดี๋ยวทานหลายๆคนไม่รู้ว่าไหนแก้วเรา
อ่ะแล้วอายหมอไหม ฮะ ท่านผู้ชม
ถ้าหลอดลมนี่อันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ นี่ยังดีนี่หลอดอาหารนะ
อืมอืม ถึงไหนแล้ว
ค่ะ
อ่ะเรามาดูตรงนี้ เออเราไม่ได้พูดถึงน้ำท่วมทางใต้นะ
อืม
ต่อเนื่องมาถึงหลังปีใหม่